สวัสดีครับเป็นวิถีอีสานครับผม
สวัสดีครับพันอุ่นแม่พุ่มวิถีอีสานครับ
ครับพ่อสมบูรณ์วิสารเก่ากับผม
ครับผมที่ดูมือมวิถีอีสานครับผม
ครับกินสารครับ
สวัสดีครับหน่วยวิถีอีสานครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมอดวิถีอีสานครับ
ครับพี่น้องครับผมครับสำหรับคลิปนี้กำลังพาพี่น้องมาหาอยู่หากินพี่มอดเนาะ
ครับ
วันนี้มาหากินทางไหนครับพี่
มาหากินนี่นะครับน้ำ น้องน้ำครับเนี่ยน้องน้ำขนาดใหญ่
น้ำหนองน้ำใหญ่พอสมบูรณ์ มื่อนี้ไปทางไหนก็พาทีมงานไปทางไหนก็นำทีมไปทางไหนมื่อนี้
นี่ว่าจะมาสุ่มเฮาลงไปแต่โดนแล้วจะมาโจมสุ่มจะนี่โดน
มื่อนี้
แม่นครับผม
ว่าไงว่าคลิปนี้พี่น้องครับจะพาพี่พ่อน้องนี่มาหาโจมซุ่มปลา
แม่นครับผม
โอ้ยซุ่มได้พี่กายนี่
จะปีไก่เท่าโดนนี่บ่ทันมายามจักเที่ยอยู่
ครับผมครับเป็นซุ่มพี่น้องครับผมครับที่เขาลงไปปีหนึ่งปีเต็มๆนะพ่อเนาะ
ครับผม
ซุ่มที่พี่กายนะครับมาลุ้นน้ำกันเบิ่งว่าซุ่มหนึ่งปีนี่เขาจะมาทำใด
ยังมาเนี่ยที่มาเบิ่ง
ติดตามเบิ่งนะพ่อเนาะ
ติดตามครับผม
ครับผมครับเลยครับที่นู่นครับทางบ้านเขามีบ่ซุ่มจังซี่
บ่ลักษณะแบบนี้บ่มีครับผม
เป็นจังไหนทางบ้านเขา
มีก็คือเอาไม้ไปซุ่มกันไว้ก็คือไปลงกำไว้ครับ
ลงกำ
ครับก็ถึงเวลาก็เป็นปีก็เอาดางไปกัดแล้วก็เอาไม้ขึ้นแล้วก็ว่านแหครับผม
โอ้เพื่อนว่ากำมาที
ครับผม ครับผม
โอ้หากก็เคยได้ยินพี่น้องครับแต่ว่าทางบ้านเขาเอิ้นแต่ซุ่มเนาะ
ครับครับผม ทางนี้ก็ได้ยินหัวแต่ได้ยินด้วยกันว่าซุ่มครับผม
<laughs> แสดงว่าแต่ละพื้นที่เอิ้นมาคือกันนะครับเนาะแต่ว่าการหาอยู่หากินคล้ายๆกันเนาะที่นู่นเนาะ
ครับผม แบบเดียวกันครับผม
เอาไปพี่น้องครับเป็นเบื้องน้ำกันพี่น้องครับผมโอ้ยคักแน่หลายพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือบริเวณหนองกระทุ่มพี่น้องครับ ปีหนึ่งพี่น้องครับที่เขาไปได้มานะครับแต่ปีกายผลพี่น้อง น้ำช่วงนี้ก็ถือว่าเริ่มลดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยไปครับพัดอุ้ยใส่ละซุ่มเขาจำได้บ่
ฟังพุ่นครับ
ไปเบิ่งกันล่ะมันจะจำยังอยู่คือเก่าบ่ล่ะพี่น้องครับซุ่มตัวนี้
ลอยไปใส่มองบ่ดอก
แม่นบ่เนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ โอ้พ่อ น้ำมันคือไปแต่เลิกแท้ เขาเสียวได้บ่
นี่บ่เลิกปานใดดอก พอได้อยู่ติซำนี่
โอ้
มันก็ลดลงหลายเติบ
เดี๋ยวพันอุ๋ยลองเบิ่งก่อนนะมันถ่วมหัวยืนมือบ่ได้
ลดลงหลายเติบแล้ว
เห็นบ่พ่อว่า
แม่น
เอาเบิ่งแต่ว่าอันนี้เขามีทั้งหมด3ซุ่มพี่น้องครับผมแต่ว่าเดี๋ยวให้พันอุ๋ยลองเซอร์เวย์มันก่อน
แม่น
ถ้าเกิดว่ามันเลิกหลายเขาก็เอาอะไรกลับไปเอาซุ่มทั้งพุ่นไม้พี่น้องครับมาเพราะซุ่มนี่ซุ่มใหญ่ได้พ่อ
แม่น
เพราะว่าช่วงนี้คือว่าไหมครับเอาช่วงหน้าแล้งแล้วน้ำก็เริ่มลดเริ่มขอนลงนะพ่อเนาะ
ครับผม
เอาเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับผมพันอุ๋ย ลงไปเช็คเบิ่งนะครับระดับน้ำเขาทำไหน โอ้ข้าน้ำเลิกหลายมันเอาไปได้ดิพี่น้องครับเอายากดิ
มาพี่น้องตามมาครับผมสิพาลงน้ำ
ครับผมครับผม
ไปเบิ่งกันนะสวมหัวบ่
มันเป็นองโอ
<laughs> เป็นไงครับเป็นไหนเป็นไหน
เย็นสบาย
พ่อเอาขึ้นได้บ่
พูนไปมองพูนไม่พูน
โอ้โห
เขามันเลิกถ่วมหัวมันเอาไม่ได้ได้สม
แต่มันเลยเข้าไปเอาตัวพุ่นก็ได้ไปเอาทางพุ่นก็ได้
เยืนมึงเนาะหาม มีไม้บ่อยในซุ่มยังมีไม้คือเก่าบ่
มี
เพียงโอ้เพียงคอบ่หัน
บ่ เหยียบไม้ หาก่อน
โอ้ไม้หลักเขาล่มหมดเลยพี่น้องครับ โอ้ ถอยเท่าก็มันยังพ่อ
เที่ยวตัวคุณเข้าไป
นะ เอาไปพี่น้องครับพี่น้องไปเอาตัวพุ่นพี่น้องครับติดตามกันพี่น้องเอ้ยบัดนี้เฮาอ๋อพี่น้องครับบัดนี้เฮากะมาฮอดพื้นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยทั้งพุ่นกับพันอุ๋ยลงก่อนแล้วอุ๋ยเอ้ย
ทำนั้นบ่เป็นหยังดอก
ไอ้โอ้ยตัวไม่พี่ให้ไอ้มอสให้พันหนวดผู้สูงๆไอ้พันนุลงไปครับผมครับเดี๋ยวพักกันลงน้ำกันพี่น้องครับบัดนี้เฮาเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะ สำหรับการมาโจมพี่น้องครับผมครับซุ่มปลาพี่น้องครับที่เฮาถิ่มไว้1 ปีเนาะครับเนาะติดตามเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับเมื่อนี้ โอ้เป็นไงพี่มอส เย็นอ้า <laughs> ไม่หอยบ่พ่อ
โอ้ยมีแต่แนวกินนี่เนี่ย
โอ้พี่น้องครับผมครับวันนี้มีแต่แนวกินพี่น้องเอ้ยคักแน่แท้เนาะ
ว่าแต่เอาไม้ขึ้นมามีแต่แนวกินนี่เนี่ย ธรรมดาสิ
เอาละเอาละ พี่มอสครับลงไปทางใต้เด้อ พุ่นละทางพญาหนวดไปเอาส่วนพุ่น
ชุมเขาก็แปลกๆเพื่ออะไร
ถามกันครับพี่มอสเคยอ่ะนะบ่เนี่ย
บัวครับ
เคยจมซุ่มบ่
แบบนี้บ่เคยครับ
บ่เคยครั้งแรกพี่น้องครับผม
เอาอย่างไรก่อนนี่
อ๋ออย่าเฝ้าไม่
ว่า
ไปขายจะเฝ้าออกจะเฝ้าออก
ออกอย่าเฝ้าไม่ออกครับ
ฝาออกเลย
ไปเบิ่งผาทั้งรวมกัน
ปลาที่ตื่นต้องไปควบคุมผ่าขึ้นซะก่อนครับ
เบิ่งผาทั้งรวมกันพุ่น
มาเบิ่งอันพี่น้องครับผมงมหาส่วนผ่าก่อนครับผมเห็นส่วนผ่าบ่น้องหนูเห็นบ่เออนั่นล่ะเริ่มดึงขึ้นแล้วนั่นละ ดึงแล้ววันนี้เอาต้องเอาไม้ใส่ครับผมใส่ไม้ไว้เด้
โอ้ ครับผมครับผม
เอาไม้เป็นตัวอันนี้ยกเส้นเข้าไว้ วันนี้ทางใต้ผมมองพญาหนวดพญาหนวดเห็นส่วนผ่าบ่ เห็นส่วนผ่าไป
เพื่อพาเฮา
ว่าไปสิได้เนาะ
เสีย
เนี่ย
แมนครับอ่ะเดี๋ยวนุไปก่อนเดี๋ยวไอ้จับทางนี้ไปก่อนป่ะ
แต่ว่าไม่จะพาออก
ผู้ทางใต้ผู้เลย
เอาไว้กันไม่ เอาฝามันตื้นมันสิออก
พี่น้องครับผม อ๋อพี่น้องครับผมครับวันนี้ จะอันจะฟ้าไปต้องไหมครับอันเป็นผ่าหรือเป็นหยัง
ฮะ
เอาค่อยๆค่อยๆไล่ขึ้นก่อน
เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย
พันหนวดยกขึ้นไปเอาเดี๋ยวพี่น้องครับผมมันนี่
เนี่ย
เอาละหมดลำแล้วพี่น้องครับหนวดซี่เฮาพี่น้อง
นี่ส่วนมัน
เหนือเอาส่วนตั้งขึ้นเลย โอ้ยพี่น้องเลยเอาละบัดนี้เอายกขึ้นครับบัดนี้ยกขึ้นพากันเลย เดี๋ยวเด้อพ่อสมบูรณ์ยกขึ้นไปทางพ่อสมบูรณ์น่ะนะ
ยกแล้วยกแล้วตั้งนี่ยกแล้ว
ยกปูขึ้นก่อน
เดี๋ยว
เอาเนี่ยละหอบเข่าหอบเข่าครับหอบทางพันหนวดนั่นนะครับ
ออกเขา
บ่ทันได้เอา
พันหนุเอา
นี่ขึ้นครับเอาอุ้ยเอาดึงขึ้นเลย
เอาขึ้นเลยเว้ย
เออนั่นละเอามานี่เอาขึ้นมาบ่นี่
เอาขึ้นก่อนยกขึ้นก่อน
เอาขึ้นมาบ่นี่ วิดแล้ววิดแล้ว
สูงช่าง ท่านไหม
โอ้เป็นเสียเด้เนาะบัดนี้เนาะ
ฮะ ครับผม
ขึ้นมาเรื่อยขึ้นมาเรื่อย
ผมมาผมไม่ได้บอกไปบอกยากเลยผมมาปีเรียนวะ
แต่มาที่ ได้หอยพี่น้องครับงานเนี่ย ยกขึ้นควบคุมหมดไป
พี่เราเข้าขึ้นมาพี่เราเขาจังสิเอาไม้ออก
ซักไว้เลยครับนุบนต้องไม่ต้องขึ้นมา ครับผมซักที่มาก็ได้
ไม่ผมบอกผมยากเลยว่าผมเป็นแหละ
หลายอยู่ดิไม่อยู่นี่
มันเฮียเบิ้ลหรอพ่อ
บ่ทันเอาออกอยู่ดินี่
เดี๋ยวเด้อพี่น้องครับพานุกรอบเข้ามาอีกนะ
พี่กลาง
พี่น้องครับเบิ้งน้ำกันพี่น้องครับงานเนี่ย
มันลงน้ำ
เอาขึ้นมา
เฮา เนาะ ตามมือน้องกันพี่น้องครับว่าเขาจะเป็นจังไดพี่น้องครับจะมาทำใดพี่น้องเนาะ
นี่แน่กับบักหอยนี่ละ ของแท้เฮา
สลับซุ้ม1 ปีพี่น้องครับที่เขาถิ่มไว้นะพ่อสมบูรณ์เนาะ
แม่นครับผม
เป็นได้ครับพ่อถ้าตะเกาแห้งเอาไว้หึงแห้งหมันแมนบ่
โอ้ยนี่นะปลามันอยู่ดี
อันนั้นแต่เกากับแต่ไม่จะคือกันบ่พี่น้องครับเบิ่งน้องกันเด้อ
โอ้ยลอกมันก่อนแล้วเอาละพอแล้วพอแล้วมันเอา
เดี๋ยวครับเดี๋ยวบัดนี้เอาไม้ออกก่อนครับผมจะเฝ้าขึ้นมาบัดนี้ เอาพี่น้องครับครับพันอุยเข้าไปครับ
เดี๋ยว
จะให้พัน
พัดเดี๋ยว
จับทางนั้นมาก่อนก็ได้อ่ะ
สั่นออกเด้อ
น้องตีนมันหลุด ไม่ซักไว้ก่อนเดี๋ยว
สั่นออกเด้อ บักหอยเฮา
ไม่ซักตีนไว้นะ
นี่เจ้าของกินทั้งนั้นนี่ยินน้ำใหม่
เบิ่งพี่น้องครับงานเนี่ย
พูดน่ะ
ไปไหม
บักหอยอ่ะ
เราจะได้เข้าไปยื่นไม้ให้หมูนี่
บ่มีหน่วยหน่อยนี่บักหอยอ่ะ
พอใจอยู่เห็นอันนี้สักคน
พูดน่ะ
ไปไหน
เด้งปืนมันคนเนี่ย
แต่งขึ้นดีๆก่อน
หนวดจับไว้ซื้อหนวด
แต่งขึ้นมาเอาจับไป
จับไว้ซื้อให้
นี่ในโจมนี่เหรอไม่อ่ะ
เกี่ยวออก
<laughs> ยังไม่ได้โจมบ่ดิ
เอา
อ๋อพี่น้องครับผมบัดนี้
บักหอยเฮาสั่นลง
อ่ะมานี่พัดอุ้ยมาจับมานี่มา
สั่นลงไว้
จับนายนุขึ้นแล้วเด้อเอาไม้ออกค่อยๆออกไม่ต้อง
นี่ล่ะของกินเฮา
อันนี้ค่าเตียดเลยนะเอามือมาปาดเตียดให้กันนะอุ้ย
เข้าก็ได้ ไม่ต้องเข้าไปก็ได้ แกะออกได้บ่เสือกฮะ
สั่นออกเลยบักหอย
ผูกไว้
มีจะหันน้อง เอาถือดังซะก่อนพี่เปียว
เอา เห็นหอยบ่ครับเห็นหอยบ่
มีแต่ของกินเฮาล่ะหมู่นี่
พี่เปียวก็ตัวแน่อยู่หัน
ครับเห็นหอยรูดๆลงไงเด้อ
เอานี่ถือมาถือนี่ลงมา
เอาโอ้ยจับแม่โอ้ยจับแม่พุ่นรุดแล้วทั้งพุ่น เอาขึ้นไว้ อ๋อเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับงานนี่ โอ้ยไม่คือบ่มีเนาะพ่อเอ้ย
มันขึ้นหน่อยแท้ บ่บางคนเอาไปเถอะ
โอ้แม่พี่น้องลอยเอาแล้วเด้
คือจังเอาลงหลายอยู่
มีคือบ่ได้ว่า
ไม่
อ๋อเบิ่งพี่น้องครับงานนี่
มึงได้อย่าร้อนดึงได้
ตกเลยตักเลย
ค่อยออกค่อยออก
ระวังซับใส่พะแงงได้เบิ่งไง
ตักบ่ได้เดี๋ยว
จับเงามันจับเงามัน
เด้อล่ะ
อุ้ยมันหลุดเลยตีนมัน
โอ้ยป่าบอกเพิ่นเขาพันอุ้ยแล้วมันเนาะไปเนาะ มีป่าบู๊หรอพี่น้องเอ้ย เอาที่แน่มีหอยนะพ่อเนาะ
แม่น
จะบ่รู้ว่าอาจจะได้พ่อต้มพ่อแกงบ่ล่ะพี่น้องครับหอยก็ได้ เอา
โอ้ยบ่ได้มาเอาโดนแล้วไม่ก็จะเสียหายไปเสียเสมอ
เอา
บ่ได้จอบจักเทื่อสิพ่อ
เอาไว้กองไว้ก็
ออกเลยนะออกกลางกันละ
มาจุ่มไว้นี่ ตัวเขามาจุ่มไว้นี่
ผมมากับอุ้ยจับไปเลย
เอาไป
พวกไม่ออกก็ไม่ออกรถก็ได้เอาอุ้ยจับไปอีก
จับ
จับไปเอาไม่ออก
อ๋อ
พี่น้องครับห้องบนนี้ ขึ้นมันน้อยๆกันดอกพี่น้องครับตัวนี้ นี่นะ โอ้ยคือมีแต่ละพอสมบูรณ์
ไม่ยังหลายอยู่ เอาออกไปกันเนี่ย
<laughs> ตั้งว่าปีหนึ่งพี่น้องเอ้ยที่มีอย่างบ่หลับพี่น้องครับสุ่มปีหนึ่งเลย
นี่อยู่นี่ละมันอยู่ในนี่ละ
มาลองตัดใหม่มาลงใหม่ได้ถ้าแต่เก่าก็ได้
ไปใส่บ่รอดดอกนี่นี่ละ
หอยเชอรี่
โอ้ นี่ได้ก้อยหอยนี่ละ
ลงหมดเลยไม่เอา
อันนี้มันหนีว่าเปลี่ยนพี่น้องครับผมครับเนี่ย พันอุยอันเบิ้งส่วนดีว่าล่ะพันอุยส่วนทางพันอุยฮะ
ผมกวาดไว้เลย
กอดดีว่าล่ะ
กวาดดี
เบิ้งก็น่าอุยอันอายามันอัน อายามันออกข้างส่วนนะ
มันบ่ออกว่าผมกวาดไว้อยู่เนี่ย
เห็นว่า เอา
ออกไปก็ออกที่หลักกระทำผมออกที่
มันบอกการถามดอกยามันออกป้องขาด
นั่นบ่
<laughs> ถ้ามันการถามออกมันขายอยู่
ปลาตัวนี้อยู่นั่น โอ้
ออกป้องขาดแล้วมันทาได้เนาะพี่น้องเนาะ
พวกน่ะมีแต่ปลาตัวนั่น
พวกเราเอ้
อยู่ใส่ป่าบัดนี้
ยปลาออก
โอ้ย
อยู่ใส่ป่าพี่น้องเอ้ย
บ่มีจังไดปลาตัวนั่นเนี่ยเอาออกเอาออกไม่เอาออกเลย
เอา พี่น้องครับเขาเหลือไม้ทั้งนั้นพี่น้องครับครับเอา
เอาไม่ออกเหมือนเขาจังเอาขึ้น พวกน่ะ
นั่นน่ะปลา
โอ้ยมีแต่ปลาตัวนั่นเนี่ย
เอาพี่น้องครับค่อยๆง่ายเข้ามาเนี่ยเอา
ตัวปลามันหายากตัวหนึ่งต้องลำบากก็เพียงใด
มาแล้วพี่น้องครับ เป็นจังไดพี่น้องเอ้ยงานเนี่ยเฮา
ขึ้นเลยประเด็น
ขึ้นเลย
มาครับมามาเนี่ยเฮามา
จวดจวดพี่น้อง
ไปหนวดใจรุดเด้อหั่น
โอ้ยลดลง58เบิดเลยทีโอ้โห
หัวน่ะ
เริ่มมีแล้วเริ่มมีแล้วเริ่มมีแล้วพี่น้องค้รับโอ้
อยู่บ่ โอ ยเจ้าบัง
ดึง
ค่อยๆครับค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ไงขึ้นมาพี่น้องครับตอนนี้เฮาเอา เบิดจำเบิดเอาเบิดจำเบิดเบิดจำเบิดจำเบิดจำเบิดโอ้
โยกนะ โยกออกโยกออก โยกให้ขี้ตมบอก
ขี้ตมขี้ตมพี่น้องครับมันเอาไว้หึงนี่
เออโยกโยกเออโยกโยกมันโดนมันโดน
เป็นปีพี่น้องครับงานนี่เฮา อ๋อ เบิ่งน้ำกันพี่น้องครับงานนี่พี่น้องครับ
โยกออกโยกออก เออ ดึงขึ้นมาแล้วโยกออกไปขี้ตม
อ๋อเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับ
เป็นปีพุ่นเนาะ
โยกหน้าโยกหลังพี่น้องครับ เพิ่นว่าโยกโยกเข้าไปโยกเข้ามาหลุดโลกคนละพี่น้อง อ๋อ อ๋อ
ได้บ่บัด
ว่าได้ปะ
ดึงขึ้นเลย
หนึ่งสอง
เพราะว่าแต่ขี้ตมไม่ถึงพี่น้องเอ้ยเอาอีกเอา
หนึ่ง
อีกแน่อีกแน่อีกแน่
หนึ่งสอง
เอา
ปลาแตกนี่เสร็จเลยเด้อ
เอามาอีก
หนึ่งสอง
ง่ายเข้าไปอีกพี่น้องครับเอา
หนึ่งสอง
หมดพร้อมกันตัวนี้พี่มอสมันสิรู้ทางพี่มอสไปได้เนี่ย
ท่านค่าบัตร
พอหนักวิดีโอตัวนี้
มาอันมาบ่ต้องดึงมาดึงมองพ่อใหญ่หนวดพี่บ่เนี่ยบ่ต้องไปดึงมองเงานั่นเบิ่งพี่น้องครับครับบ่เนี่ยเอา
คนบอกแห้งนี่ไปหนวดบอกแห้งนี่เลยนี่
เอาเบิ่งตัวอย่างนี่เอาหนึ่งสองสามไป เอาขึ้นมาเยอะ
หนึ่งสอง
ไป โอ้
คนบอกแห้งเนาะไปหนวดอ่ะ
ยบอกแห้งดี เอาเดี๋ยวครับตักน้ำมาแน่นุ่มมาเนี่ยเอาพัดอุ้ยเอาคู่ให้นะ
หน้าแดงเลยเสือ
เอาคู่กันพี่น้องครับ
คุณเลย
ตีออกเบิ่งด้วยไอ้มอสมาเนี่ย
กินไปตั้งคุณเลย
อุ้ยเอาไปล่างเอาไปล่างแล้วเออ
ตีออกก่อนครับตีออกก่อน นี่อย่างนี้ตีออกดีๆก่อนตีออกดีๆก่อนทั้งนั้นครับส่วนโอ้ยพี่น้องเอ้ยบัดนี้เอา ลองเบิ่งพี่น้องครับ โอ้ยพี่น้อง ดึงออกได้ง่ายมองนี่ มองนี่มองนี่ดึงกระจายออกไปนะเดี๋ยวเด้อ ดึงออกกว้างๆกว่านี่โอ้ย เบิ้งพี่น้องครับนั่นเบิ้งแน่พี่น้องครับเนี่ยเอาน้ำมาใส่อีกบ่เนี่ยเบิ้ง มันจะมีอย่างแน่พี่น้องครับถ้าเบิ้งน้ำกัน ปล่อยลงเลยพ่อบ่เนี่ย
เนาะ
เอาน้ำใส่จับแต่ไอ้มอดไว้อย่ามันลงน้ำเท่านั้นแหละพี่น้องครับงานเนี่ย
เนี่ยก็บอกหอยนี่แหละได้กินแท้แล้วบอกหอย
อ๋อ มาน้ำไม้เรื่อยน้ำไม้เรื่อยน้ำไม้เรื่อย
ว่าน่ะ ว่าน่ะ เจ้าว่างตัวนั่น
ครับผมครับผม
นั่นน่ะ
เอาพี่น้องครับผมล่างครับพี่น้องครับผม เนี่ย
เดี๋ยวพัน
นั่นแหละครับผมอ่ะ
มาตังไหมน้องตังไหม
ตักเงินตักเงินโอ้ย
พี่มดถือให้นะ
พี่หมอจับไปเลยพี่หมอจับสุดเลยครับมันจะมีป่าบ่พี่น้องครับเบิ้งน้ำกันก็น่ะ
เดี๋ยว มา
ไอ้หนวดไปจับไปทั้งพูดหนวดเอา เบิ้งก่อนนะพี่น้องครับเนี่ยพอได้ต้มได้แกงบ่เนาะ เดี๋ยวได้พี่หมอเดี๋ยวล่างเลยดีก่อนก็ได้ อ่ะล่างก่อนครับผม มันขีดต้มหลายพี่น้องครับงานนี่
เนี่ยก็บ่ขาดอะเนี่ยบอกหอย
แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยมันกลับไม่ค่อยได้ดอกพี่น้องครับเพราะว่ามันเอาไว้หึงนะพ่อเนาะ
โอ้ยมันโดนคักแล้ว
บอกงานว่าการล่างตัวนี้คือเขาจะไม่เอ็ดไม้พี่น้องครับผมเขาจะเอาซุ่มลงไม้นะครับเนาะ
แม่น แม่น
เพราะว่ามันเป็นซุ่มเก่าซุ่มห้างแหละพี่น้องครับว่าแบบนึงก็ได้
เอาพี่นุอีกหางหนึ่งเอา
เพราะว่า ต่อไปในห้องนาแรกในโจมตลอดได้นะพ่อเนาะ
ไป
แม่น
เอาลงแล้วมาโจมอาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อก็ได้พี่น้องครับ2 อาทิตย์เทื่อนึงก็ได้สิพี่น้อง แต่ว่าเนี่ยเขาก็แต่ว่ามันลือไม่แหละพี่น้องครับผม
เอา โอ้
ระวังปะแงงได้พี่มอเดอร์ อ๋อจะได้ปลาบางปิ้งอยู่ดอกพี่น้องครับผมครับ เอาเก็บเลยบ่
เก็บเลย
เก็บก็เก็บตัวพี่น้องครับวันนี้เอาลองมือหนู
โอ้ปลารถ
หอยก็เอาปลารดได้2 ตัวแล้วนะอุ้ย
เจ็บปลารด
เบิ่งนะพี่น้องครับผม
เอาไปใส่แกงหน่อไม้
หอยเนี่ยกับหอยเนี่ยเป็นหลัก
อะไรฝนพี่น้องเอ้ยฝนอะไร
เนี่ย นอกมือถือแล้ว เป็นหน่วยห้าวยังวะ
เอาพี่น้องครับเอา
ปลารดได้3 ตัว
นี่เด็กมีแต่ปลาตัวนี้โอ้ปลาขาวอีไทยตัวนี้พันหนวด
หุ่น
ครับ
โทษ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 ปิ้งปิ้งปิ้ง
ตายไทย เยี่ยมพี่น้อง
ปากกาครับปากกา
เอาเบิ่งหน่อยหอยไหมพันหนุ
ครับผม
พี่ยอดเนาะนี่หน่อยไงตัวนี้ไหม
ครับผม
อ๋อมาเนี่ย หอยก็ได้ไปก็ต้มแล้วพี่น้องครับเนี่ยโอ้ปลาคอตัวนี้ปลาคอเลยโอ้โหพี่น้องครับเบิ่งกันนะพันหนุ่ย โอ้ปลาโดปลาโดปลาโด
โอ้ปลาโดปลาโด สโล
เอาละพี่น้องครับมาตรฐานนึงเก่าพี่น้อง
นี่บ่สัวพันตัวนี้เนาะ
เอาไปสักก่อนพี่น้องครับงานเนี่ยเฮา สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นซุ่มแรกนะพ่อสมบูรณ์เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเราเอาซุ่มต่อไปพี่น้องครับผมเดี๋ยวเบิ้งซุ่มต่อไปอีกเนาะติดตามกันพี่น้องครับผม เดี๋ยวล่างตัวนี้ดีกะเอาซุ่มลงไม้พี่น้องครับถ้าเบิ้งน้ำกันพี่น้อง อ่ะมาพี่น้องครับวันนี้เฮา มาเบิ้งทางนี้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ เป็นไงเนาะพี่น้องครับตัวนี้ เดี๋ยว
มือจะขึ้นมือเลย
ไปทางใต้ผมเด้อพี่มอสสูงลงให้พี่ครับ
ให้ยกแกซะก่อน จะค่อยยกขึ้นพร้อมกัน
อันนี้อย่าลงไปผ้านะเป็นกลางครับผมขอบพี่ได้พี่มอส ลงพี่ เห็นบ่พันโอ้ย
ยัง
แต่ว่าตัวตื้นตัวไม่ยังพี่เดี๋ยวพี่มอสลงไปพุ่นเพราะว่ามันคนต้องสูงเด้ อ่ะเดี๋ยวเบิ่งน้ำกัดพี่น้องครับ
อยู่นี่แหละเห็นละ
เห็นปะ
เห็น อันยกบ่
โอ้พี่น้องเอ้ยเฮาเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันก่อนพี่น้องครับงานนี่
ยกบ่
ไปยกข้างใต้ก่อนยกข้างใต้น้ำคือจังทิศโนพุ่น
ตกใจมัน
โอ้โหไปพี่มอสลงพุ่นพี่มอสสูงกว่า
ก็เด้อ
เดี๋ยว
โอ้ยลักเขาล่ม
ลักล่มไปซื้อ โอ้สุดยอดเลยพี่ คนละข้างนั้นก็ได้ โอ้ทำพยาหนวดผู้พี่ไป
โอ้ท่วมหัวเลย
เดี๋ยวยกฟังทางนั้นก่อนบ่เนี่ย
เอาออกไป
เดี๋ยวเด้อ เอามาพี่น้องครับเฮายกทางนี้ขึ้นก่อน
เห็น
เห็นปะ
เห็นเนี่ย
มา
มา
เดี๋ยวค่อยๆไล่ขึ้นก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวทีมงานไล่ขึ้นมาก่อน เห็นว่าขวางนั่นมาเนี่ย เอา มาพี่น้องครับโจมกันห้องบนนี้กันได้ อึ๊บโอ้ พอสมบูรณ์ซื้อนา เอาพญาหนวดเร็ว
ได้แล้วทางนี้
ไปหนวดยังไม่อีก
เอาขึ้นมาครับขึ้นมา
เทมาทางพี่น้อง
เร็วเร็ว
มาทางนี้หน่อยนึง
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเด้อทางเรามีคนชมพอสมบูรณ์มาแม่พ่อทางหนาว
ทางหนาอยู่
เอาพี่มอดจำตรงนี้นะมานี่
ก็โจมอยู่ละ ใช่
พันหนวดพี่พันหนวดพี่ เดี๋ยวเด้อออกข้างหน้าแล้วมานี่เดี๋ยว
ของ
อย่าฟาต้องแห้งเด้อ
ของอยู่
เออพี่น้อง
แต่ว่าซุ่ม
เดี๋ยวพี่มอดยกไปซื้อ
ไม่ไรดอกซุ่มนี่
ดึงขึ้นไว้น่ะ
พันหนวดมาทางพี่พันหนวด เอาให้พันหนวดจับก็ได้พี่มอดทั้งนั้น จับน้ำขึ้นมาให้หนวดเจ้า
ดึงซุ้มอยู่ล่างเห็นไปน้ำเนี่ย
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
ดึงแล้ว
เอาไป
พี่น้องครับผมเดี๋ยวนี้กำลังควบคุมสถานการณ์ที่นี่ก่อน
หนวดจะเหยียบไว้
เอา
มันดึงมาขึ้นเนี่ย
อ๋อมา
เอามา
พี่น้องครับผมนะเฮา
เอาได้แล้ววันนี้เอา
ขึ้นมาแล้ว
ไม่เรื่อยไม่เรื่อย
คู่ออกเป็นยาวๆสิบุผาแงงผืนนี่พี่น้อง
ผาแยงผืนนี่มันยาวตัว
เ
เดี๋ยวจะหายใจกัน
นั่น
หันใจก็หันใจตัว แต่ว่าทั้งพุ่นล่ะพี่น้องครับทั้ง พันอุย กะควบคุมสถานการณ์แล้วพี่น้องครับอ่ะพันหนวดรุดแล้วพันหนวดทั้งนั้น รุดแล้ว
ยกขึ้นยกขึ้น
มา เดี๋ยวครับผมครับดึงขึ้นมาก่อนพ่อดึงขึ้นมาเราฟังก่อนพ่อ
ดึงตัวนี้
เดี๋ยวมันยังหมูอยู่นี่
ยัง
โอ้ย
ไม่พยุงบ่
ไม่ยังมาอยู่นี่
นึกว่าหักไปพยุงเอาขึ้นมา เอา อย่างนี้นะ ดึงพ่อดึงขึ้นมายกขึ้นมาทั้งพ่อส่วนพ่อคุณ
ยกขึ้นพี่
เบิ่งน้ำกันพี่น้องครับผมครับที่เนี่ยเห็นหอยแล้วล่ะ แต่ว่าปลาเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีหรือไม่มีดิ
เอาละเอาไม่ออกเลย
อุ้ย
ปล่อยมันกันนะน้อง
อ่ะพี่น้องครับวันนี้อ่ะพี่มอสวางไปเลยพี่มอสง่ายขึ้นง่ายไม่ออกเลยพี่วันนี้เฮา
ไปหนวดดึงขอบไป ไปหนวดดึงขอบไป
ดึงขอบบ่
ดึงขอบไป
ดึงอยู่ ดึงรถน่ะ ว่าดึงอยู่ยังบ่ดึงอยู่
เอาพี่น้องครับผมวันนี้เฮา
ตาผมแนมอยู่
โอ้โหเอาหอยออกให้ได้พี่ พี่น้องครับงานนี้เฮา
มัดเลย
เอาเดี๋ยว
ตัวไหนมัดนี่
อุ้ยเดี๋ยว เบิ่งก่อนนะพี่น้องครับเอา เหลือหอยออกก่อน
ไป
ปาดหอย
ต้นนี้
เดี๋ยวเด้อพี่
ให้ผมคุ้มเสียง
เดี๋ยวเด้อพี่เดี๋ยวเด้อ
ที่กันมุดมุดปัดมุดปัดอยู่
เบิ่งพี่น้องครับหอยนะ มันจะได้เลี้ยวหอยแล้วนี่เดี๋ยวเบิ่งอยู่นี่ อ่ะพี่ยกคนละส่วนก็ได้ โอ้พี่น้องเอ้ย อ่ะเดี๋ยวเด้อมาเนี่ย อึ๊บ
ขาลงแล้วขาลงแล้ว
อ่ะยกออกทางข้างเลยยกออกทางหลังพี่ไปเด้อ
เอาออกกันเดี๋ยว
ติดตัวพี่น้องครับ
งานนี่ออกกัน
ติดแต่หอย
นี่ดีต้นนี่หอยไหม
อ๋อเอาขึ้นเทิงโคกเลยพ่อ
ไม่วิ่งขึ้นโคกคือเก่าเด้อมันเห็นเดี๋ยวนึงงุ้มหายากเลย
เดี๋ยววัน มาเดี๋ยวพี่มอสผมจับทางนี้ไว้ อ่ะพี่น้องครับผมครับเดี๋ยวพี่มอสค่อยๆเอาไม้ออกกันเลยมา เดี๋ยวเด้อพี่น้องครับอ่ะ มาผมแทนทางพี่มอสไปเนี่ย
ไป
อ่ะวันนี้ ควบคุมสถานการณ์ทางนี้ครับครับ โอ้ลองครับ
ปล่อยเลยไปดิ ไป
พอแล้วครับพี่
อ๋อ
พอแล้วพอแล้ว
ปล่อยเลยปล่อยเลยมันไม่ตก
โอ้ยใบหอยไปเนี่ย
ลมพัด
นี่ละมองเขาจะได้กิน
เววเววมา
โอ้แต่ว่าไม้สมนั้นหอยตะเก้าไม้หลายนะครับบ่มีไม้แต่ว่าสมนี้มีไม้เก่าอยู่เนี่ย หลุดลงในหอยให้
เอา
อ๋อ มันเป็นครับสุ่มไม้สุ่มไม้ว่าไอ้ไม่ได้ไม้แก่บ่เนี่ย
โอ้ย
อ๋อ โอเค อ่ะ
มีวะ
ยังเหลือยังเหลือยังเหลือ ก็ออกข้างนอกออกเอาออกทั้งหมดออกเลย
ทางไกล
โอ้โหเซ่เซ่ เดี๋ยวจะพึ่งนึงจะพึ่งนึง
นี่ปลาสอยมันเต้นออกหมดเลย
บ่มีดอกปลาสวย
โอ้โห
อันมีในโดดแล้ว
มึงจะวิ่งไปทัวร์โอ้ยมันพันเอาขึ้น
แตกหมดแล้วไปน้องเลย อ๋อไปทางข้างพุ่น อ๋อพี่น้องครับผมเดี๋ยวเอาออกอีกก็ไม่ครับผมครับตอนนี้ไม่เริ่มออกลายแล้วพี่น้องครับ ประมาณจะ 80% แล้วที่เบิร์ดละไม่ก็ได้
ยังวะ
ไป เอาขึ้นแล้ววะ
อ่ะเดี๋ยวเอาขึ้นมา
เนี่ย โอ้ยมันต้องนี้ได้ไหมเชื่อหรอ พูดเอาไม่เอาออกกัน
ไม่ออกก่อนครับพันอุ้ย ไม่บวกทางแง่งขาดเด้
ออกกันไหมเออนั่นละพูดน่ะ
ทางแง่งเขาสิขาด ตัวน่ะต้นนี้ก็ขาดมาหน่อยๆได้นี่
หลายอยู่นี่
ทางแง่งขาดออกแล้วมองแง่งเบิดออกมองขาดเบิดแหละพี่น้องครับผมเบิ้งแล้วนี่แง่งขาดตัวนี้ ออกผ่านตัวนี้พี่น้อง ผ่านทางเขาเลยนี่
มาว่างไว้เขาจะเอาขึ้นเนี่ย
อ๋อ
เกี่ยงกัน
ที่เป็นทางได้อยู่ดอก
ครับพี่น้องครับหลังจากที่เขาโจมขึ้นมาครับนี่ เครื่องใหม่เนี่ยเครื่อง เขียวเป็นเฮ็ดไว้ทั้งใต้
อ๋อเจอไปครับละ อ๋อไป
ไปอยู่บนว่าจะได้ปลาบ่พี่น้องเด้อ
อ่ะขบวนดึงวันนี้ผมจะตั้น
แต่ว่าเห็นกล้องขาดหลายพี่น้องคนนี้ เห็นไหมแม่หนวด โอ้น้องเลย
ตีเขา
บ่ได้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  หนักครั้งเดียว หนักครั้งไอ้หนวดครั้งเดียว
โยกออกโยกออก
โยกก่อน
เริ่มบอกกัน
มันครึ่งเดี๋ยวพี่มอด เดี๋ยวท่านพี่ พี่มอดถือไว้เลย เอาครับงานในห้อง ลูกห้อง อ่ะพี่น้องครับเบิ้งกัน
เดี๋ยวขึ้นขึ้นขึ้นมันขึ้นมัน
ระวังเด้อระวังเด้อพันอุ้ย
ขึ้น
ขึ้นอยู่ไสล่ะ อ๋อ
มันไป มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยมีตาบ่เนาะ
เอาไหน
พี่น้องเอ้ย
ไป
อ๋อลงไปอีกแล้วที่โน่คนละ อ๋อค่อยๆเปิดมีดโอ้ครับครับเฮ้ย
เฮ้ยนี่นี่นี่
คือดังก็เก๊กแล้วพี่น้องครับตักน้ำมาครับอุ้ยตักน้ำมา
ไม่ยังเลย
โอ้
ตักน้ำมาล้างก่อน
โอ้
ตักน้ำตักน้ำสิคูมาตักสิคูมาล้างก่อน
เรา
เปิดพี่น้องครับผมงานนี่เอาไม้เอาไว้ทั้งหมดเด้อพี่เด้อ เดี๋ยวพี่น้องครับ
ไปหนวดเย็บจับปลายเขาอย่างนี้ก็ได้เพราะเจ้าว่าเราเก็บอะไรเด้อ
แต่ว่าอันนี้มันก็จะคือว่าแล้วมันครับมันไม่ได้มีอย่างดอกพี่น้องครับผมครับ เพราะว่าป่ามันกะนั่น ตุ่มมันถึงแล้วอ่ะเดี๋ยวล้างน้ำก่อนครับผมเดี๋ยวล้างน้ำก่อนฮะ พดน้ำอีกเลยอุ้ย ล้างเรื่อยๆก่อน อ่ะอุ้ยใต้ก็ได้ให้อันนี้มาที่โน่
โอ้บอกคุยอะไร
โหดแล้วพี่น้องเลย
โอ้ยมันออกฟองขาดที่ปลาย
มีฟองขาดเมื่อหน่อยๆนะพ่อเนาะ
โอ้ยปลาไหลหมดออก เอา
เดี๋ยวหลายๆมันหนักก็ได้ เบิ่งพี่น้องครับงานเนี่ยเฮา เอามาอีก เบิ่งพี่น้องครับเริ่มเห็นตัวปลาแล้วเฮ้ยที่ได้ก้อยตัวนี้พ่อปลายังไงนี่ ยังนู้นปลาซอยบ่นี่ ปลาขาวอีไทยบ่
เอา
สวยเอามาพี่น้องครับผมได้ลาบแล้วมื้อนี้ครับคุณนะ
กินนี่ดอกเนาะ
พี่น้องครับ เฮ้ยปลายังพ่อนี่ ปลาดำหรือปลายัง เบิ่งกันนะพี่น้องครับ พ่อ
โอ้
ต้องเก็บแน่
ปลาหยัง
เอาล่างเลย
บ่แม่นเนาะปลาสอยนี่
บ่ปลาคุยล่ำตัวนั้น
โอ้ยลำไง
แม่น
เออ
ก็แม่อุบาทอุปโลกจะบาดนี่
ปรุงเลย
ปลาคุยล่ำปลาคุยล่ำ
พอนั่นละได้พอได้
เอามาเก็บพี่น้องเอ้ยบัดนี้เฮา นี่บาทที่สองพี่น้องครับผมกะ น่าจะพอได้กินพี่น้องครับร่วมกับบาทแรกแล้วพ่อเนาะ
ครับผม
เพราะว่ามันเป็นการมาลื้อซุ่มเก่าพี่น้องครับที่เฮาบ่ได้จมเป็นปีแล้วนะครับมากะ อย่างพากันลงเอาไม้อีกทีนึงเนาะ นะ
โอ้สงสารแม่ปลาบู
ตัวหน่อยแล้วปลาคุยล่ำที่ไม่ตัวอุบาทอุปโลก
ลาบนะพ่อเนาะเอาพี่น้องครับติดตาม
ที่เป็น ลักษณะมันก็
ครับพี่น้องครับผม
ครับเมื่อกี้ครับก็คืออันแรก
อันนี้นี่เบิ้งพี่น้องครับอันนี้เบิ้งหอยพี่น้องนะ ถือว่าสุดยอดแล้วพ่อพุ่นละป๊าดพี่น้องครับผม
ยังได้อุบาทอุปโลก
ใหญ่กว่านี่โปรตีนบ่ตัวนี้
พูดแล้ว
เนาะ
ตามครับติดตาม
เก็บหอยนี่แล้วพี่น้องครับผมครับเฮา
ติดตามครับผม
นี่ล่ะพุ่นล่ะพุ่นล่ะ
เสียง
หอยนี่แหละพี่น้อง
แนวได้กินเนาะอันวเนาะ
ได้กิน
อ๋อบาทนี่ ไม่ได้ปลาก็ได้หอยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าได้กินแน่นอนนะพ่อสมบูรณ์เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวพี่น้องครับเดี๋ยวเก็บไปสักก้อนพี่น้องครับจากไปอยู่ให้กินน้ำกันติดตามพี่น้องมาในเฮา เอาพี่น้องครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ได้ปลาเรียบร้อยแล้วพ่อเนาะ
ครับผม
ปักดีๆพี่น้องครับโอ้ปลาอะไรอย่างไรแนวด้วยพ่อเนาะ
โอ้ยหลายอันครับผม
พี่น้องครับอันนี้ก็ปลาน้อยเนี่ยก็ปล่อยสักก้อนนะพ่อเนาะ
แม่นอันนั้นเฮาสิไปปล่อยสางตัว
ครับผมครับเอาเดี๋ยวไปปล่อยสายปล่อยสางเอาพี่น้องครับเดี๋ยวไปช่วยกินน้ำกันพี่น้องเอ้ย เนี่ยพี่น้องครับโอ้พ่อสมบูรณ์ฟักเรียบร้อยพี่น้องครับเพิ่นกลับไปขั้นมดแดงปรุงเรียบร้อยพี่น้องครับผมครับรวดเร็วทันใจไวเหมือนโกหกพี่น้องครับสำหรับพ่อสมบูรณ์เนี่ยบายเอ็ดอย่างเพิ่นว่า เอ็ดรวดเร็วครับพี่น้องครับผมครับเอาละพี่น้องครับเรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูก้อยปลานะพี่มอสซี่เนาะ โอ้ เบิ่งในพี่น้องเอ้ยเป็นแต่แซ่บหลายพี่น้องครับมื้อนี้เฮา มาพี่น้องครับสุผู้สุคนพี่น้องครับมื้อนี้เอากินแบบง่ายๆซะก่อนนะครับเนาะก้อยปลาพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยปลานี้เฮามาพี่น้องครับผมครับมื้อนี้เฮาเอามาสุผู้สุคนครับผมครับมื้อนี้เอาซิเบิ่งคุณพ่อเฮา อุ้ยพุ่นน่ะ ก้อยปลาใส่มดแดงเลยพ่อสัก
จะกินคำน้อยมันบ่แซ่บ
แม่นบ่คุณพ่อ
แม่นคำใหญ่ๆเสีย
โอ้ยพ่อสักมาโทมพอดีเป็นไง เข้ากันเลย มาทาน
คือแซ่บผักแต่ว่าหอมมือหวย
ว้ายมดแดงมาพ่อสมบูรณ์
ใส่มดแดง
มาพ่อสมบูรณ์ด้วยผู้เอ็ดแล้วนะ ไปทางไหนล่ะพี่น้องครับไปหาพักไหนเอ๊ะพ่อสมบูรณ์มาเนี่ย ไปได้ที่โน่ ขอท้าบ่
สุดยอดครับผม
ไม่ฝีมือพ่อสมบูรณ์เนาะ
ครับผม
ไปได้ครับพี่มอสซี่
แซ่บครับ
แซ่บเลยเห็นบ่ <laughs> พี่มอสซี่อ้วนแท้ๆได้แล้วล่ะอาหารแต่ละมื้อนี่สุดยอดแล้วนะพี่มอสเนาะ
ครับผม
ไปหากินบ่ได้ได้น้ำนั่นอาหารเพราะเขาจะเวทขาย
แม่นครับแม่น
<laughs> ต้องได้กินเองเด้อพี่น้องก็จะเวทขายเพราะว่าเขาขอละอาหารเขาถามว่าบ่ได้อาหารตามสั่งบ่หรืออะไรบ่ได้ เบิ่งในพี่น้องครับหาได้ตามท้องไร่ท้องนาพี่น้องครับอาหารพวกนี้แม่นบ่พ่อซัก ไปหาซื้อ
กันผู้รู้หากินเด้
แม่ได้บ่
ยางลงหนองได้กินโลด
แม่นครับบ่ขาดเนาะ
แม่น
โอ้ยแม่นความคุณพ่อเพิ่นพี่น้องเอ้ยอย่างนี้เฮา อันนี้ก็ถือว่าไปโจมซุ่มพี่น้องครับใส่บลาบ่หึงเด้
บ่โดนครับผม
และการซุ่มในการถือว่าเป็นการไปลื้อพี่น้องครับเพราะว่าเขาจะเก็ตใหม่เนาะ
ครับ
ไปบูรณะใหม่พี่น้องครับเพราะว่ามันถีบมาเป็นปีแล้วเนาะทั้งกี่ต้มกี่ดินกี่หยังแน่ทั้งไม้ตอกขอกลายพี่น้องครับมันเก่ามันหยังเขาก็เอ็ดไม้ก็ตัดไม้ตัดหนังลงนะครับเนาะ ถือว่าเป็นการไปบูรณะซุ่มเก่าพี่น้องครับเมื่อนี้ก็ได้ปลาติดมาน้อยๆ
ครับ
ก็เพราะเราอยู่ได้กินโยเนาะที่โน่นเนาะ
ครับผม
แต่ว่าคลิปต่อๆไปนี่สำหรับการโจมปลาหรือว่าพาแน่นอนนะพี่มอสซี่เนาะ
ครับ
เป็นไงครับพี่มอสซี่ครับมีความยากความง่ายทำไหนแล้วการโจมปลาว่าพี่น้องฟังแน่สำหรับการโจมซุ่มยากบ่
ก็บ่ยากครับมันก็ดึงพา ลากขึ้น
ครับผมอยู่บ้านเฮามีบ่แบบนี้
3-4 คน
ได้เอ็ดบ่
บ่มีครับแบบเป็น
บ่มีแบบนี้เนาะ
ครับผม
เอาพี่น้องครับผมครับไม่กินข้าวกินน้ำน้องกันพี่น้องครับแซ่บๆน้องกันก้อนพี่น้องเอ้ย พ่อสมบูรณ์กับติดภารกิจอยู่บ่เป็นหยังดอกคนว่าจงไว้เพิ่นเลยต้นที่นู่นเนาะ
ครับผม
อ๋อพี่น้องครับกินข้าวกินน้ำน้องกันพี่น้องครับเมื่อนี้เฮาหลังจากเพชรไปหามาพันอุยกระจากไปทางใดพี่น้องครับไปหาผู้สาวบ่เล่นเขา
ฤทธิ์แมนครับผม ขี่มอเตอร์ไซค์
ไม่อยากกินฮอตเข่า
ขี่มอเตอร์ไซค์ดิ่งกันในบ้านแล้ว
คักแด้หลายเอาพี่น้องครับกับคลิปสำหรับคลิปหน้าคลิปหน้าที่ไต่ที่นึงเนาะที่นู่นเนาะ
ครับผม
คลิปต่อไปพักกันหาที่ตากันเนาะสิเนาะ
ครับผม
ครับผมครับเอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ